สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับวันนี้อยู่กับผมเนสทอโต้เหมือนเดิมโอ้โหลมแรงมากนะหัวปลิว <laughs> วันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัวรถกระบะนะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ปีนี้ราคาร่วงพอสมควรนะครับ ตัวนี้เป็นรถกระบะเป็น 4 ประตู ตัวท็อป 2.8 เกียร์ออโต้นะครับ ปี 2018 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้อยู่กับผมอยู่กับรถสวยคันนี้คือ Toyota Revo นะครับ หรือเขาเรียกว่า Revo หน้าหล่อหน้าล็อกโคนั่นเองนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะ เป็น 2.8 ออโต้นะครับ รถปี 2018 สีขาวนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 170,000 กิโลนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะ รถสวยๆนะ เกียร์ออโต้ เมื่อสักครู่ขับมานี่ต้องบอกว่าเงียบกริบ เงียบมาก ขับดี ช่วงล่างดีนะ ลงหลุมนู่นนี่นั่นไม่มีกระโดดกระเด้งเลยคันนี้ คือดูแลอย่างดีนะ ช่วงล่างปรับเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ล้อยางเบิกให้ใหม่หมดแล้วนะฮะได้ของใหม่ไปทั้งคัน คันนี้ระบบส่องสว่างด้านหน้านะครับ เป็น projector lens นะ projector lens เลยนะ ไฟสูงอยู่นี่นะครับ แล้วพร้อม daytime running light ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าหล่อนะ เป็นหน้าตั้งแต่ปี 18 จะเป็นหน้านี้เลยนะ ถ้าเป็นปี 17 หน้ามันจะมนๆนิดนึงนะ ตัวนี้หล่อนะ จะเอาไปแต่งหรือจะเอาไปใช้ standard แบบนี้ก็ได้เลยนะ กระจังหน้าเป็น gloss high black นะครับ สีดำเงาวิ้งเลยนะ พร้อมคิ้วฝากระโปรงตรงนี้นะครับ ไฟหน้าสองฝั่งเหมือนกัน projector lens นะ ชุดกันชนแนบชิดแบบนี้นะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ารถไม่มีเก็บงานสีรถเดิมสวยนะ ไมล์ก็170,000ผมมองว่าไม่เยอะนะกับรถกระบะเกียร์ออโต้นะครับนะผมบอกเลยว่าสุดจริงนะ 2.8 นะดูเป็นไง บางๆนะล้อยางเบิกใหม่ปี 22 ยางปี 22 นะ Bridgestone นะครับ Dueler ปี 22 นะครับดิสคู่หน้าด้านหลังเป็น drum นะครับโลโก้ 2.8 อยู่ครบนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะครับถ้าท็อปกว่านี้ต้องเป็น 2.8 ขับ 4 แต่ตัวนี้คือตัวที่แบบท็อปสุดในรุ่นขับ 2 นะครับดูนะ รถเดิม standard หมดเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าอยากได้กันสาดก็แจ้งมา เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับบันไดข้างมีครบนะ แล้วก็โลโก้ Prerunner ด้านหลังนะครับ บ่งบอกว่าเป็นรถตัวสูง ถ้า Revo ก็จะเป็น Prerunner นะ ถ้า D-Max ก็จะเป็น Highlander นะครับ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ 2.8 นะครับ รถสวยๆ เดิมๆ นะครับ ด้านท้ายนะ ไฟท้ายเป็นหลอดไส้ไฮโดรเจนปกตินะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยนะ โลโก้โตโยต้านะครับ คาดหลังโครเมียมนะครับ พร้อมกล้องถอยหลังนะครับ แล้วก็โลโก้ Hilux ตัว G นะครับ ตรงนี้รีโวครบถ้วน แล้วก็กันชนที่เป็นสแตนเลสนะครับ และดูช่างล่างช่วงล่างนะดำเมี่ยงเลยนะ ไม่มีสนิมเลยนะพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยคันนี้นะครับ ดูโครงสร้างฝาท้ายนะสำหรับตัวรถกระบะ รอยเม็ดอาร์คเดิมครบเห็นไหม นี่คันนี้รถ ไม่เคยอุบัติเหตุแน่นอนสองฝั่งเป็นเหมือนกัน นะครับ liner เดิมโตโยต้าเลยนะครับ นะต้องบอกว่าตัว 2.8 เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆนะเพราะว่าตัวห้องโดยสารมันมีแอร์ด้านหลังด้วย นะครับมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยเนี่ย 2.8 ต้องแยกดีๆนะ Revo รุ่นนี้มีตัว E E Plus แล้วก็ตัว G นะครับคันนี้คือตัว G นะครับแต่ว่าเป็นตัว G ที่ขับเคลื่อน2ล้อเป็นตัวสูงนะครับตัวเบาะจะได้เป็นเบาะหนังหมดเลย เบาะหนังหมดเลยที่เท้าแขนมีที่วางแก้วน้ำให้เรียบร้อยคือจริงๆเขาเรียกว่าเป็นร่างทรง Fortuner นั่นเองนะครับช่วงล่างเดียวกันเครื่องยนต์เดียวกันนะพวงมาลัยเหมือนกันนะทุกอย่างนะร่างทรง Fortuner จริงๆมีแอร์หลังให้ด้วยเนี่ย นะมีแอร์หลังให้เรียบร้อยนะต้องบอกว่าด้านหลังเย็นสบายแล้วก็ที่สำคัญ Revo มีนี่ อีซูซุไม่มี ตัวบาร์ตัวนี้สะดวกนะเวลาคนเฒ่าคนแก่หรือว่าใครจะขึ้นเด็กเล็กเนี่ยก็โหนได้เลยแข็งแรงมาก นะครับ นะกระจกก็เป็นออโต้4บาน นะครับเป็นออโต้ทั้ง4บาน นะภายในก็จะเป็นเบาะสีดำโทนสีดำทั้งหมดเบาะคนขับปรับไฟฟ้า นะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสุดจริงนะคอนโซลตรงกลางด้านหน้าเป็นไงพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะตัดด้วยเส้นโครเมียมแล้วก็สีเทา นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะ นี่ฟังเสียงเครื่อง เงียบมากเหมือนไม่ใช่รถกระบะ นะเหมือนไม่ใช่รถกระบะเลยเงียบมากกุญแจเป็น smart keyless นะสำหรับ 2.8 นะ smart keyless นะครับแล้วก็หน้าจอเป็น touch screen ตัวนี้รู้สึกจะมีตัว เนด้วยมั้งเนี่ยมันมี SD card นะเป็น touch screen นะจอ Toyota แท้นะครับระบบแอร์เป็นออโต้ นี่เป็นออโต้เลย นะครับ ใช้งานง่ายนะปรับอุณหภูมิแบบนี้นะครับกดออโต้เลยเดี๋ยวทำงานของเขาเองนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกด้านล่าง power outlet 2ฝั่งซ้ายขวา USB AUX นะครับแล้วก็ Auto Start Stop นะครับประหยัดน้ำมันนะแล้วก็ตัวนี้เป็น traction control นะครับการลื่นไถลนั่นเองนะที่วางแก้วน้ำ2จุดนะครับคันเกียร์อัตโนมัตินะเกียร์เดียวกับ Fortuner เลยนะมาพร้อมโหมดการขับขี่2โหมด Eco Mode และ Power Mode นะ Eco Mode และ Power Mode มีประหยัดน้ำมันกับโหมด Power นะครับมันจะเป็นอัตราการตอบสนองคันเร่งที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็พวงมาลัยนี่ต้องบอกว่าจัดเต็ม Full Multi เขาเรียก Full Multi ซ้ายขวามีหมดฝั่งนี้ Entertainment นะฝั่งนี้ control หน้าจอตัวนี้นะเนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 179,214 กิโลนะอัตราสิ้นเปลืองก็10 กิโลลิตรนะมีล็อกความเร็วให้ 2.8 มีล็อกความเร็วนะ Cruise Control นั่นเอง นะครับระบบส่องสว่างด้านหน้าเป็นอัตโนมัติ นะเป็นอัตโนมัตินะพร้อมปุ่ม Engine Start ให้เรียบร้อยนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้สวยสุดจริง นะ ต้องบอกว่าเมื่อปี 2 ปีที่แล้วรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำสีเทาสีเทาดำขายดีมากๆ เพราะว่ามันเป็นรถกระบะที่ขับดีเหลือเกินนะกับ 2.8 นะครับดูห้องเครื่องนะ เปิดมาเป็นไง เนียนกริบนะเดิมโรงงานหมดเลย นะเดิมโรงงานหมดเลย นะครับ หัวโช้คฝากระโปรงไม่มีแกะ เงี้ยเดิมๆนะครับคานหน้า นะครับเนียนๆนะครับคานหน้าตัวบนช่วงนี้นะครับ ไม่มีแกะไม่มีลอกนะแบตเตอรี่ยูอาซ่านะเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เดิมจัด Toyota Revo นะ 2.8 นะ เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับปี 2018 นะครับ ใครหาอยู่รีบๆเลย ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะสำหรับวันนี้ผมเนสทอโต้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ